นิทานชาดกห้าร้อยชาติของพระพุทธเจ้าเรื่องวัยรุ่นวุ่นรัก วีนาถุนชาดก ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภลูกสาวเศรษฐีชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่งที่หอบผ้าหนีตามชายหลังค่อมไป ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นเศรษฐีมีลูกสาวกำลังเป็นวัยรุ่นอยู่คนหนึ่ง นางเห็นเครื่องสักการะที่เขาจัดทำให้โคสภราช หรือหัวหน้าโค ในบ้านของตนแล้วถามพี่เลี้ยงว่า พี่จ๋าโคตัวนี้เป็นอะไร เขาถึงได้เครื่องประดับถึงเพียงนี้ พี่เลี้ยงตอบว่า นายหญิงเขาเรียกโคสภราชจ้า นางคิดว่า โคที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นใหญ่ จะมีโหนกที่หลัง ถ้าเช่นนั้นชายผู้เป็นใหญ่ก็คงจะมีโหนกขึ้นกลางหลังเช่นกัน วันหนึ่งเมื่อเห็นชายหลังค่อมคนหนึ่งระหว่างทาง จึงเข้าใจว่า ชายคนนี้เป็นบุรุษอุสภราช เราควรจะเป็นภรรยาของเขา จึงใช้พี่เลี้ยงให้ไปบอกชายหลังค่อมให้ไปรออยู่ปากทางลูกสาวเศรษฐีจะไปด้วย นางได้ห่อสิ่งของมีค่าหนีตามชายหลังค่อมนั้นไป เศรษฐีพอทราบว่าลูกสาวหนีตามชายหลังค่อมไป ก็ออกติดตามเพื่อจะนำกลับมาบ้าน ฝ่ายลูกสาวเศรษฐีกับชายหลังค่อมเดินทางกันทั้งคืนไม่ได้พักผ่อน ชายหลังค่อมถูกความหนาวเหน็บตลอดคืนรุ่งแจ้งโรคเก่าได้กำเริบขึ้นและเดินต่อไปไม่ได้ จึงแวะลงข้างทางนอนขดตัวอยู่ เศรษฐีและคณะตามมาทันเห็นลูกสาวนั่งอยู่ข้างๆชายหลังค่อมนั้น จึงเข้าไปสนทนาด้วยและพูดว่าลูกรัก เรื่องนี้เจ้าคิดคนเดียวไม่ได้นะชายหลังค่อมผู้โง่เขลานี้ จะนำทางเป็นที่พึ่งของเจ้าไม่ได้แน่ๆลูกรักเจ้าไม่สมควรจะไปกับชายหลังค่อมผู้นี้ดอกนะ ลูกสาวตอบเป็นคาถาว่า ลูกเข้าใจว่าชายหลังค่อมเป็นคนองอาจ จึงได้รักใคร่เขา เขานอนตัวคดอยู่อย่างนี้ดุจคันพินที่สายขาด เศรษฐีได้นำลูกสาวกลับคืนบ้านของตน และให้แต่งงานกับลูกชายเศรษฐีชาวเมืองในเวลาต่อมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า วัยรุ่นปัจจุบันมักจะทำตามใจตนเอง ควรถือนิทานเรื่องนี้เป็นตัวอย่างลูกที่ดีควรยึดถือคำพูดของพ่อแม่เป็นหลักเกณฑ์ นิทานชาดกห้าร้อยชาติของพระพุทธเจ้าเรื่องกบเขียว หริตมาชาดก ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์ทรงปรารภพระเจ้าอาชาติศัตรูผู้เป็นหลานทำสงครามกับพระเจ้าโกศล ผู้เป็นปู่ต่างผลัดกันแพ้ชนะได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นกบเขียวอยู่ในแม่น้ำแห่งหนึ่ง สมัยนั้นชาวบ้านจะไปดักลอบจับปลาในแม่น้ำ ตรงลอบหลังหนึ่งมีปลาเข้าไปติดอยู่เป็นจำนวนมาก มีงูปลาตัวหนึ่งเห็นปลาติดลอบจำนวนมากก็คิดจะเข้าไปกินปลา จึงเข้าไปในลอบหลังนั้น ถูกพวกปลารุมกัดจนเลือดนองไปทั่วร่าง ดิ้นรนออกมานอนอยู่บนฝั่งใกล้ๆลอบหลังนั้น กบเขียวที่นอนอยู่บนหลังลอบได้เห็นเหตุการณ์นั้นโดยตลอด งูปลาเหลือบไปเห็นกบแล้วถามว่า ท่านกบเขียวปลาทั้งหลายรุมกัดฉันผู้เข้าไปในลอบ เรื่องนี้ท่านชอบใจหรือไม่ กบเขียวตอบว่าสหายถูกแล้วเราพอใจ เพราะถ้าปลามาถิ่นท่าน ท่านก็ต้องกินปลาเป็นธรรมดา ฝ่ายปลาก็กินท่านผู้มาถิ่นของเขาเช่นกัน การอ่อนข้อให้ผู้อื่นเข้ามาหากินในถิ่นของตนไม่มีดอก แล้วกล่าวเป็นคาถาว่า บุรุษผู้มีอิสรภาพอยู่เพียงใด ก็ย่ำยีผู้อื่นได้อยู่เพียงนั้น คนอื่นมาย่ำยีตนคราวใด คราวนั้นผู้ที่ถูกย่ำยีก็ย่ำยีตอบกลับบ้าง ฝูงปลาเมื่อได้ฟังกบวินิจฉัยคดีเช่นนี้ ก็กรูกันออกจากลอบกัดงูปลาจนตายนะที่ตรงนั้นเองแล้วต่างก็หนีไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถิ่นใครถิ่นมันใหญ่ๆผิดที่แล้วจะถึงความพินาศ นิทานชาดกห้าร้อยชาติของพระพุทธเจ้าเรื่องขอในสิ่งที่ไม่ควรขอมณีกันทชาดก ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่อัคคารวเจดีย์เมืองอานวีทรงปรารภกุฏิการสิกขาบทที่ภิกษุชาวเมืองอาลวีพากันสร้างกุฏิด้วยการเที่ยวขอเรี่ยไรไม่มีขีดจำกัด เป็นเหตุให้ชาวเมืองอาลวีเดือดร้อนเห็นพระภิกษุที่ไหนก็กลัวหลบหนีหน้าไปหมด พระองค์จึงตรัสและติเตียนพวกภิกษุว่า ภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าการขอ อย่าว่าแต่มนุษย์เลย แม้พวกนาคในนาคพิภพก็ไม่ชอบใจ แล้วทรงนำอดีตนิทานมาสาธกว่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์ในตระกูลมั่งคั่งมีทรัพย์สมบัติมากมายตระกูลหนึ่ง ท่านมีน้องชายอยู่คนหนึ่งและรักกันมาก ต่อมาเมื่อมารดาและบิดาเสียชีวิตแล้ว พราหมณ์สองพี่น้องก็พากันสละทรัพย์สมบัติบริจาคทานออกบวชเป็นพระฤาษีบำเพ็ญพรตอยู่ฝั่งแม่น้ำคงคาพระฤาษีพี่ชายอยู่ทางทิศเหนือของแม่น้ำ ส่วนพระฤาษีน้องชายอยู่ทางทิศใต้ของแม่น้ำ อยู่มาวันหนึ่งพญานาคมณิกัตถะได้แปลงกายเป็นชายหนุ่มเที่ยวเล่นไปตามฝั่งแม่น้ำคงคา ผ่านไปถึงอาสมของฤาษีผู้น้อง จึงแวะเข้าไปสนทนาปราศัยด้วย และเกิดความสนิทสนมคุ้นเคยชอบพอกันกับฤาษีผู้น้องนั้น จึงเที่ยวมาเยี่ยมมาเยือนทุกวันมิได้เว้น เมื่อสนทนาเสร็จก่อนจะกลับก็จะคืนร่างเป็นพญานาคก็ขดหางตวัดรัดรอบๆฤาษีแผ่พังพานไว้เหนือหัวด้วยความเสน่หาในพระฤาษีนั้น จากนั้นก็นอนพักอยู่หน่อยหนึ่งแล้วค่อยคลายร่างออกไหว้พระฤาษีแล้วจึงกลับนาคพิภพไป จะเป็นเช่นนี้ประจำ พระฤาษีนั้นทุกครั้งที่ถูกรัดตัวก็เกิดความกลัวขึ้น จึงกินไม่ได้นอนไม่หลับจนร่างกายซูบซีดผายผอมลงทุกวัน วันหนึ่งท่านได้แวะไปหาพระฤาษีพี่ชาย และได้เล่าเรื่องให้ฟังแล้วปรับทุกข์กับพี่ชายว่า ผมไม่อยากให้พญานาคมาหาผมเลยพี่ช่วยผมหน่อยสิ พี่ชายถามว่า พญานาคเวลามามีเครื่องประดับอะไรไหมละ มีเครื่องประดับแก้วมณีมาครับพี่ พระฤาษีพี่ชายจึงแนะนำว่า เมื่อพญานาคมาถึงอาสมของท่าน ยังไม่ทันได้ไหว้ท่านก็ขอแก้วมณีของมันเลยสิ มันก็จะได้หนีไป วันที่สองพอพญานาคมันมาถึงประตูอาสมเท่านั้น ท่านก็เอ่ยปากขอแก้วมณีของมันอีก พอถึงวันที่สามท่านไปยืนดักรอที่ฝั่งแม่น้ำพอมันโผล่หัวขึ้นจากฝั่งแม่น้ำเท่านั้น ท่านก็เอ่ยปากขอแก้วมณีอีก ทีนี้แหละมันก็จะไม่มารบกวนท่านอีกเลย พระฤาษีผู้น้องก็ได้ทำตามนั้น ในวันที่สามพญานาคขณะที่ยืนอยู่ในน้ำเมื่อถูกพระฤาษีขอแก้วมณีอีก จึงพูดว่า ท่านฤาษีข้าวและน้ำอันไพบูลย์ยิ่งมีแก่ข้าพเจ้าก็เพราะแก้วมณีดวงนี้ ข้าพเจ้าจะให้แก้วมณีแก่ท่านได้อย่างไร ท่านก็ยิ่งขอหนักขึ้น ต่อแต่นี้ไปข้าพเจ้าจักไม่มาอาสมของท่านอีกแล้วล่ะ เมื่อท่านขอแก้วมณีดวงนี้ทำให้ข้าพเจ้าหวาดเสียวเหมือนชายหนุ่มถือดาบอันคมกริบ กล่าวจบก็ดำน้ำลงไปนาคพิภพไม่กลับมาที่นั้นอีกเลย ฝ่ายฤาษีเมื่อพญานาคไปแล้วไม่มาหาอีกกลับคิดถึง เกิดความเศร้าเสียใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม จึงยิ่งซูบผอมลงไปมากกว่าเดิมเสียอีก หลายวันต่อมาพระฤาษีพี่ชายอยากจะทราบเรื่องจึงแวะมาที่อาสมน้องชาย เมื่อเห็นน้องชายแล้วก็ยิ่งตกใจจึงถามถึงสาเหตุ พระฤาษีน้องชายจึงตอบเป็นคาถาว่า บุคคลไม่ควรขอสิ่งที่รู้ว่าเป็นที่รักของเขา อันหนึ่งเพราะขอเกินไปย่อมเป็นที่เกลียดชัง นาคราชถูกฤาษีขอแก้วมณี จึงไม่หวนกลับมาให้ฤาษีเห็นอีกเลย พระฤาษีพี่ชายได้ปลอบใจน้องชายให้หายเศร้าเสียใจแล้ว จึงกลับอาสมของตนไป พระฤาษีสองพี่น้องบำเพ็ญฌานสมาบัติได้ไปเกิดในพรหมโลกในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โดยธรรมชาติของคนและสัตว์ไม่ชอบการขอ ควรขอเท่าที่จำเป็นและขอในสิ่งที่เขาจะสามารถให้ได้เท่านั้น นิทานชาดกห้าร้อยชาติของพระพุทธเจ้าเรื่องพระราชกุมารผู้อัจฉริยะ คามนิจันทชาดก ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถีทรงปรารภการสรรเสริญปัญญาพระองค์ของพวกภิกษุ ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นราชกุมารของพระเจ้าชนสันทะผู้ครองเมืองพาราณสี มีหน้าตาสดใสงดงามมาก จึงถูกขนานนามว่าอาทาสมุขกุมาร พอมีอายุได้เจ็ดขวบเท่านั้นพระชนกก็สวรรคตพวกอำมาตย์เห็นว่า พระกุมารยังไม่อยู่ในฐานะจะครองเมืองได้ จึงจะทดสอบภูมิปัญญาของพระกุมารดู ในวันหนึ่ง ได้ตกแต่งพระนครใหม่ จัดตั้งสถานวินิจฉัย หรือก็คือศาล พอจัดแต่งเสร็จแล้ว ได้มอบให้พระกุมารขึ้นตัดสินคดีความ พอพระกุมารมาประทับบนบัลลังก์แล้วก็ให้เอาลิงตัวหนึ่ง ซึ่งสามารถเดินสองเท้าได้ แต่งตัวเป็นอาจารย์ผู้รู้วิชาแล้ว ถวายรายงานพระราชกุมารว่า ขอเดชะ นี่คืออาจารย์ผู้รู้วิชาในสมัยของพระชนก ขอพระองค์จงสงเคราะห์ชายผู้นี้แต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาด้วยเถิด พระราชกุมารแลดูผู้นั้น แล้วทราบว่าเป็นลิงมิใช่มนุษย์จึงตรัสว่า สัตว์ตัวนี้ไม่ฉลาดทำบ้านเรือน ลุกหลิก หนังหน้ายน รู้แต่จะทำลายสิ่งที่เขาทำไว้แล้วเท่านั้น จะให้เป็นที่ปรึกษาไม่ได้ พวกอำมาตย์รับคำแล้วนำลิงตัวนั้นกลับไป อีกสองวันต่อมาก็นำลิงตัวนั้นมาถวายรายงานอีกครั้งว่า ขอเดชะ นี่คืออำมาตย์ผู้วินิจฉัยคดีในสมัยพระชนก ขอพระองค์ทรงโปรดแต่งตั้งไว้เป็นที่ปรึกษาเถิด พระราชกุมารแลดูก็ทราบว่ามนุษย์ไม่มีขนมากขนาดนี้จึงตรัสว่า สัตว์ที่มีความคิด ขนจะไม่มากขนาดนี้ ลิงตัวนี้ไม่มีความคิดไม่รู้จักเหตุผล จะทำการวินิจฉัยคดีไม่ได้หรอก พวกอำมาตย์รับคำแล้วก็นำลิงตัวนั้นกลับไป อีกสองวันถัดมาก็นำลิงตัวนั้นมาถวายรายงานอีกว่า ขอเดชะชายผู้นี้ในสมัยพระชนก ได้บำรุงเลี้ยงบิดามารดาเป็นชายกตัญญู ขอพระองค์โปรดอนุเคราะห์เขาด้วยเถิด พระราชกุมารแลดูลิงนั้นแล้วตรัสว่า สัตว์เช่นนี้จะเลี้ยงดูบิดามารดาไม่ได้ มีจิตใจกลับกลอก บิดาเราสอนไว้อย่างนี้ พวกอัมกมาทราบว่าพระกุมารเป็นบัณฑิตแล้ว จึงอภิเษกให้ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่บัดนั้น ความอัจฉริยะของพระราชกุมารสิบสี่เรื่องจึงเกิดขึ้นคือ ในสมัยนั้นมีชายแก่คนหนึ่งชื่อคามณีจันทร์เคย เป็นทาสรับใช้ของพระเจ้าชนสันทะ เมื่อสิ้นรัชกาลพระเจ้าชนสันทะแล้วได้ปลีกตัวออกไปประกอบอาชีพกสิกรรมอยู่บ้านนอกหมู่บ้านหนึ่ง แต่เขาไม่มีวัวควายทำนา เมื่อฝนตกในฤดูทำนา จึงไปยืมโคสองตัวจากเพื่อนบ้านมาไถนาทั้งวัน ตกเย็นได้นำโคไปคืนเจ้าของที่บ้าน เห็นเจ้าของโคกำลังนั่งกินข้าวอยู่กลางบ้าน เกรงว่าเขาจะชวนกินข้าวด้วยนายคามณีจันทร์ จึงปล่อยให้โคเข้าไปในคอก ส่วนตัวเองเดินกลับบ้านไปตกกลางคืนมีโจรมาลักโคเหล่านั้นไปจนหมด เจ้าของโคถึงแม้รู้อยู่แล้วว่าโคถูกขโมยไป ก็ไปทวงโคกับนายคามณีจันทร์ พร้อมกับปรับสินไหมนำไปแจ้งความที่เมืองหลวง ในขณะเดินทางไปเมืองหลวง นายคามณีจันทร์หิวข้าวจึงขอแวะไปบ้านเพื่อนที่หมู่บ้านหนึ่งก่อน ปรากฏว่าเพื่อนไม่อยู่บ้านอยู่แต่ภรรยาที่ท้องได้เจ็ดเดือน นางดีใจที่เห็นนายคามณีจันทร์มาเยี่ยม แต่ข้าวสุกไม่มีจึงต้องขึ้นไปเอาข้าวที่ยุ้งฉาง นางได้พลัดตกลงมาที่พื้นดิน ทำให้นางแท้งลูก พอสามีนางกลับมาถึงบ้านก็ทราบเรื่อง จึงตั้งข้อหานายคามณีจันทร์ฆ่าลูก ชายทั้งสามคนจึงต้องเดินทางเข้าเมืองหลวงด้วยกัน เมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง คนเลี้ยงม้าคนหนึ่งกำลังต้อนม้าให้กลับเข้าบ้าน มีม้าตัวหนึ่งพยศไม่ยอมไปไหน เขาจึงร้องบอกให้นายคามณีจันทร์เอาอะไรมาขว้างม้าให้กลับเข้าบ้านเสียที นายคามณีจันทร์ได้เอาก้อนหินขว้างไปถูกขาม้าหัก คนเลี้ยงม้าจึงตั้งข้อหาเขา ทำให้ขาม้าหัก เป็นเหตุชายทั้งสี่คนต้องเดินทางเข้าเมืองหลวงไปด้วยกัน ในขณะเดินทางอยู่นั้น นายคามณีจันทร์คิดน้อยใจอยู่คนเดียวว่าช่างโชคร้ายนักเรา เมื่อไปถึงเมืองหลวง เงินสักบาทจะจ่ายค่าวัวควายก็ไม่มีอีกทั้งค่าลูก ค่าม้า ขอตายเสียดีกว่า ในระหว่างทางต้องเดินผ่านภูเขามีผาชันลูกหนึ่ง เขาจึงตัดสินใจกระโดดลงไปในเหว แต่บังเอิญมีสองพ่อลูกนั่งสานเสื่อลำแพนอยู่ที่เชิงเขานั้น นายคามณีจันทร์ จึงตกลงไปทับช่างสานผู้เป็นพ่อเสียชีวิต ส่วนตัวเขาเองกลับรอดชีวิต เป็นเหตุให้ลูกชายช่างสานตั้งข้อหาฆ่าพ่อของเขา ชายทั้งห้าคนจึงเดินทางเข้าเมืองหลวงไปด้วยกัน ในระหว่างทางนั้นมีทั้งคนและสัตว์ได้ฝากสารไปกับนายคามณีจันทร์ไปถวายให้พระราชาอีกสิบเรื่อง เมื่อถึงเมืองหลวงแล้ว วันนั้นพระราชกุมารขึ้นประทับบัลลังก์ตัดสินคดีเอง พอเห็นหน้านายคามณีจันทร์ก็จำได้ จึงตรัสถามว่า ลุงคามณีจันทร์ท่านไปอยู่ที่ไหนมา นายคามณีจันทร์กราบทูลว่าขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ข้าพระองค์ไปอยู่บ้านนอกทำกสิกรรมพระเจ้าข้า และได้เกิดคดีความกับข้าพเจ้า พระราชกุมารจึงไต่สวนจนทราบความแล้วตรัสถามเจ้าของโคว่า เมื่อโคเข้าบ้านท่านเห็นหรือไม่ เจ้าของโคทูลว่า ไม่เห็นพระเจ้าข้า พระองค์จึงตรัสถามย้ำอีกว่าไม่เห็นแน่นะ เขาจึงทูลใหม่ว่าเห็นอยู่พระเจ้าข้า พระองค์จึงตัดสินคดีว่าลุงคามณีจันทร์ เพราะท่านไม่เอ่ยปากมอบโคแก่เจ้าของ จึงปรับสินไหมท่านเป็นเงินยี่สิบสี่กหาปณะ แต่ชายคนนี้พูดมุสา ทั้งที่เห็นอยู่กลับบอกว่าไม่เห็น ท่านจงควักในตาของพวกเขาสองผัวเมียเสีย ชายเจ้าของโครีบกรูเข้าไปหมอบกราบลงแทบเท้านายคามณีจันทร์แล้วพูดว่า ท่านลุงเงินค่าโคข้าขอยกให้ท่านก็แล้วกันนะ และเงินเหล่านี้ขอมอบให้ท่านอีก ขออย่าได้ควักในตาของพวกข้าพเจ้าเลย จากนั้นก็มอบเงินให้แล้วก็กลับบ้านไป คดีที่สองพระราชกุมารทราบเรื่องแล้วตรัสถามว่าเมื่อนายคามณีจันทร์ ไม่ได้ฆ่าลูกของท่าน ท่านจะทำอย่างไรละ ชายคนนั้นจึงทูลว่าข้าพระองค์ต้องการลูกคืนเท่านั้นแหละพระเจ้าข้า พระองค์จึงตัดสินคดีว่าถ้าเช่นนั้น ลุงคามณีจันทร์จงนำภรรยาของเขาไปอยู่ด้วย เมื่อมีลูกแล้วค่อยคืนเขาไปก็แล้วกัน ชายคนนั้นก็หมอบลงแทบเท้าของนายคามณีจันทร์อ้อนวอนว่า ท่านลุง อย่าได้ทำลายครอบครัวผมเลยนะครับ และก็มอบเงินให้แล้วก็กลับบ้านไป คดีที่สามพระราชกุมารทราบเรื่องแล้วตรัสถามว่า ท่านเป็นคนบอกให้นายคามณีจันทร์ขว้างม้าใช่หรือไม่ ครั้งแรกเขาบอกปฏิเสธเมื่อพระองค์ตรัสถามเป็นครั้งที่สองจึงทูลความจริง พระองค์จึงตัดสินคดีว่า ชายคนนี้พูดมุสา ลุงคามณีจันทร์จงตัดลิ้นของเขาเสีย แล้วจ่ายค่าขาม้าเขาไปหนึ่งพันกหาปณะ ชายเจ้าของม้าหมอบกราบลงแทบเท้านายคามณีจันทร์ขอชีวิตพร้อมกับมอบเงินให้แล้วก็กลับบ้านไป คดีที่สี่เมื่อพระราชกุมารทราบเรื่องแล้วตรัสถามว่า เมื่อเขาตกลงมาทับบิดาของท่านตาย โดยไม่เจตนาเช่นนี้ ท่านจะให้ทำอย่างไรละ ลูกชายช่างศาลจึงทูลว่าข้าพระองค์ขอเพียงบิดาคืนมาเท่านั้นพระเจ้าข้า พระองค์จึงตัดสินคดีว่าลุงคามณีจันทร์ เมื่อเขาต้องการบิดาของเขาคืน คนที่ตายไปแล้วย่อมฟื้นคืนมาไม่ได้ ท่านจงรับมารดาของเขามาเป็นภรรยาก็แล้วกัน ลูกชายช่างศาลจึงหมอบกราบลงแทบเท้าของนายคามณีจันทร์แล้วอ้อนวอนว่า ท่านลุง อย่าได้ทำลายครอบครัวผมเลยนะครับ และมอบเงินให้แล้วก็กลับบ้านไป นายคามณีจันทร์ชนะคดีความ จึงมีความยินดีเบิกบานใจกราบทูลว่า ขอเดชะ ยังมีสารฝากมาถวายพระองค์อีกสิบเรื่องพระเจ้าข้า พระราชกุมารจึงรับสั่งให้บอกสารนั้นมาทีละเรื่อง สารที่หนึ่งนายบ้านส่วยคนหนึ่งทูลถามว่าเดิมทีเขาเป็นคนรูปงามมีทรัพย์สมบัติมาก ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนแต่บัดนี้เป็นคนทุกข์ยากสู้ผอมเป็นโรคเป็นเพราะเหตุไรพระเจ้าข้า พระราชกุมารตรัสว่า นายบ้านส่วยคนนั้นเดิมเป็นคนมีศีลธรรม ตัดสินคดีโดยธรรมจึงเป็นที่รักของทุกคนเขาจึงมีทรัพย์สมบัติมาก ต่อมาเขาเห็นแก่สินบนตัดสินคดี โดยไม่เป็นธรรม จึงเป็นคนทุกข์ยากเข็ญใจมีโรคภัยเบียดเบียน บอกให้เขากลับมาเป็นคนมีศีลธรรมอีก เขาก็จะเป็นคนมั่งมีเหมือนเดิม สารที่สองหญิงคณิกานางหนึ่งทูลถามว่า เมื่อก่อนได้ค่าจ้างมากมาย แต่มาบัดนี้ไม่ได้แม้แต่หมากพลูมวนเดียว ไม่มีใครมาเที่ยวเลยเป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่า เมื่อก่อนนางรับค่าจ้างจากชายคนหนึ่งแล้วจะไม่รับจากคนอื่นอีก นางจึงมีค่าจ้างมาก บัดนี้นางรับค่าจ้างจากคนแรกแล้วกลับไปนอนกับคนหลัง ค่าจ้างจึงไม่ค่อยจะมี ถ้านางกลับไปปฏิบัติตามเดิมไม่เห็นแก่ได้ นางก็จะเป็นคนมีค่าจ้างเหมือนเดิม สารที่สามหญิงสาวนางหนึ่งทูลถามว่า นางไม่สามารถอยู่ในบ้านของสามีและบิดามารดาได้เป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่าในระหว่างบ้านของสามีและบิดามารดาของสาวนางนั้น มีบ้านของชายคนรักของเธออยู่หลังหนึ่ง เธอจึงไม่สามารถอยู่ในบ้านสามีได้ บอกสามีว่าจะกลับไปเยี่ยมบิดามารดาก็แอบไปอยู่บ้านชายชู้สองถึงสามวัน เวลาไปบ้านบิดามารดาก็บอกว่าจะไปบ้านสามี แล้วก็แอบอยู่บ้านชายชู้สองถึงสามวัน ท่านลุงคามณีจันทร์จงบอกให้เธอทราบว่า พระราชกำหนดกฎหมายมีอยู่ ถ้าเธอไม่อยู่ที่บ้านสามีอีกชีวิตเธอก็จะไม่มีเช่นกัน สารที่สี่งูตัวหนึ่งอยู่ที่จอมปลวกใกล้ๆทางใหญ่ทูลถามว่าในเวลาออกหากินร่างกายผอม กลับกับปล่องทางออกจะออกจากจอมปลวกยากลำบาก เมื่อกินอิ่มแล้วร่างกายอ้วนพีกลับเข้าปล่องง่าย ร่างกายไม่กระทบแม้กระทั่งข้างปล่องเลยเป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่าภายใต้จอมปลวกมีขุมทรัพย์หม้อใหญ่ฝังอยู่ งูนั้นเฝ้าหม้อทรัพย์นั้นอยู่ จึงทำให้ร่างกายหย่อนยานติดนั่นติดนี่ เวลาออกจึงยากลำบากนัก เมื่อกินอิ่มแล้วกลับไม่ติดขัดรีบเข้าไปโดยเร็วเพราะติดอยู่ในทรัพย์ ท่านลุงคามณีจันทร์จงไปขุดเอาทรัพย์นั่นเสียเถิด สารที่ห้าเนื้อตัวหนึ่งทูลถามว่า ข้าพเจ้าไม่อาจไปกินหญ้าที่อื่นได้ กินอยู่ที่โคนต้นไม้แห่งเดียวเท่านั้น เป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่าที่ต้นไม้นั้นมีรวงผึ้งขนาดใหญ่ เนื้อตัวนั้นติดอยู่ในหญ้าที่เปื้อนน้ำผึ้งจึงไม่ไปไหน ท่านลุงคามณีจันทร์จงไปนำน้ำผึ้งนั้นมาให้เรา ที่เหลือยกให้ท่าน สารที่หกนกกระทาตัวหนึ่งทูลถามว่า ข้าพเจ้าจับอยู่ที่จอมปลวกเท่านั้น จึงอยู่ได้สบายสบายอยู่ที่อื่นไม่ได้เลยเป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่านกกระทาจับที่จอมปลวกจึงขันอย่างอิ่มเอิบใจ และภายใต้จอมปลวกนั้นมีหม้อขุมทรัพย์ท่านลุงคามณีจันทร์จงไปขุดเอาหม้อขุมทรัพย์นั้นเถิด สารที่เจ็ดรุกขเทวดาตนหนึ่งทูลถามว่า เมื่อก่อนเคยได้ลาภสักการะมาก บัดนี้ไม่ได้แม้แต่ใบไม้อ่อนกำมือหนึ่งเป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่า เมื่อก่อนรุกขเทวดานั้นรักษาพวกมนุษย์ผู้เดินทางไปในดงป่า จึงได้เครื่องสักการะที่เขาทำพิธีกรรม บัดนี้ไม่ได้รักษาพวกมนุษย์จึงไม่ได้ทำพิธีกรรม ถ้ากลับไปรักษาพวกมนุษย์อีกก็จะได้ลาภสักการะเหมือนเดิม สารที่แปดพญานาคตัวหนึ่งทูลถามว่า เมื่อก่อนน้ำในสนามใสสะอาดมีสีเหมือนแก้วมณี บัดนี้กลับขุ่นมัวมีแหนปกคลุมเป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่าพญานาคทะเลาะกัน น้ำจึงขุ่นมัวถ้าพญานาคกลับมาสามัคคีกันน้ำในสระก็จะใสสะอาดเหมือนเดิม สารที่เก้าพวกดาบสที่อยู่ใกล้เมืองนี้ทูลถามว่า เมื่อก่อนผลไม้ในอารามอร่อยมาก บัดนี้กลับมาเฟื่อนฝาดไม่อร่อยเป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่า เมื่อก่อนพวกดาบสพากันปฏิบัติสมณธรรม เป็นผู้ขวานขวายในการบริกรรมกสิณบัดนี้พากันละทิ้งไม่ปฏิบัติธรรม ประกอบในกิจที่ไม่ควรทำ ทำให้ผลไม้ที่เกิดในอารามแก่พวกโยมอุปัฏฐากเลี้ยงชีพด้วยมิจฉาชีพ เพราะเหตุนี้ผลไม้ของพวกดาบสจึงไม่อร่อย ถ้าพวกดาบสพากันปฏิบัติธรรมเหมือนเดิมผลไม้ก็จะอร่อยเหมือนเดิม สารที่สิบพราหมณ์หนุ่มคนหนึ่งที่ศาลาใกล้ประตูเมืองทูลถามว่า เมื่อก่อนเรียนหนังสือท่องจำได้ดี แต่บัดนี้เรียนเท่าไหร่ก็ไม่จำเป็นเพราะเหตุไร พระราชกุมารตรัสว่า เมื่อก่อนมีไก่ขันบอกเวลา พวกพราหมณ์หนุ่มจึงเรียนได้จำดี แต่บัดนี้ไก่ขันไม่เป็นเวลา จึงทำให้พวกเขาเรียนหนังสือไม่ได้และจำไม่ได้ พระราชกุมารครั้นพยากรณ์ปัญหาหมดแล้วก็พระราชทานทรัพย์มากมาย และบ้านให้นายคามณีจันทร์ เขาได้เดินทางกลับไปส่งสารตามที่พระราชาประทานแก่คนเหล่านั้น และทำตามคำแนะนำของพระราชาทุกประการ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ แต่แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้ เป็นเรื่องของบุญกุศลที่เคยทำมาก่อนใครทำไว้มากย่อมได้มากตาม ยถากรรม เป็นยังไงกันมั่งครับกับนิทานชาดกห้าร้อยชาติสอนธรรมของพระพุทธเจ้ามีทั้งแง่คิดให้ใช้ชีวิต โดยมีหลักเหตุผลมีสติเป็นที่ตั้งวิเคราะห์พินิจพิจารณาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับสวัสดีครับ